سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
الحمد لله الحمد لله الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله أحد فرد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فاتقوا الله عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وتدبروا في قول الحق تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين ท่านพี่น้อง ท่านพี่น้องที่ร่วมละหมาดจุมอะห์ในวันศุกร์นี้ที่รักและเคารพทุกท่านครับ ขอย้ำขอกำชับเตือนให้ทุกท่านได้ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์สวามิภักดิ์ต่อพระองค์ สนองรับสั่งของพระองค์นะครับอย่างเสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็อย่างมิเสื่อมคลาย เรื่องที่ผมตั้งใจจะคุยกับพี่น้องในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปากท้องของพวกเรานะครับเดิมทีก็ตั้งใจว่าจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของการรณรงค์ให้พี่น้องได้มีส่วนเกี่ยวข้องเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับเราในฐานะที่เป็นประชาชนเป็นพลเรือนเป็นพลเมืองของประเทศนี้เมืองนี้นะครับเรามีศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่าประชาชนคนไทยทั่วไป แต่เนื่องจากว่าเรายังเรายังมีระยะเวลาอีกหลายวันพอสมควรนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่พี่น้อง นะครับค่อนข้างจะพูดถึงบ่อยๆก็คือบ่นเกี่ยวกับเรื่องของนะครับเรื่องของเศรษฐกิจความฝืดเคืองเรื่องของรายจ่ายรายได้ต่างๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้มันมีช่องทางมีลู่ทางในการทำมาหากินซึ่งเป็น เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปากท้องของเรานะครับเพราะว่าในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านเคยให้โอวาทนะครับด้วยความห่วงใยกับพวกเรานะครับว่า ในการข้างหน้าเนี่ยในใกล้ใกล้อาคิริซามานใกล้การอวสานของโลกนะครับต่อไปนี้ลายูบาลิลมารอู ผู้คนจะไม่ใส่ใจอีกต่อไป นะครับในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการหารายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องอามินฮาลาลินอามินฮารอมว่าต่อไปนี้จะได้มาแบบฮาลาลหรือได้มาแบบฮารอม นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานะครับผมเองนะครับ ได้รับคำร้องเรียนหรือการบอกเล่าจากผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านนะครับว่า เห็นพี่น้องมุสลิมเราหลายคนเลยนะครับ นะครับยืนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะนะหรือเรียกลอตเตอรี่หรือหวยนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เขาจะเรียกกันนะครับว่ายืนซื้อนะครับแบบหน้าเตอหน้าตาเฉยเลยนะครับใส่หมวกใส่เสื้อแต่งแม้มุสลิมเรานะครับแต่ว่ายืนซื้อนะครับแล้วก็เลือกนะครับเอ่อเขาเรียกว่าเขาเรียกหวยนะนะครับอย่างเปิดเผยนะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้เราเคยเห็นเฉพาะคนที่ไม่ค่อยเคร่งครัดนะครับหรือว่า ไม่ค่อยรู้ในเรื่องของหลักการของศาสนาแต่ผมเชื่อนะครับว่าณเวลานี้นะวันนี้เรื่องของอบายมุข นะครับเรื่องของการเสี่ยงทายโดยเฉพาะการเล่นหวยเล่นหุ้นอะไรลักษณะนี้นะครับเป็นสิ่งที่พี่น้องของเราส่วนใหญ่ถือว่ารับรู้เข้าใจกันนะครับว่าเป็นสิ่งที่ผิดหลักการของศาสนาเป็นเรื่องของการเสี่ยงทายเป็นเรื่องของการเดิมพันเป็นเรื่องของการพนันขันต่อแต่ว่าตอนนี้นะครับโดยเรื่องของ การยอมรับกันนะครับว่าเป็นหวยรัฐบาลบ้างอะไรก็แล้วแต่จนกระทั่งในที่สุดตอนนี้นะครับเกร่อเลยนะครับในเรื่องที่มุสลิมเราเข้าไปเกี่ยว เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับบางทีอาจจะถึงขั้นนะครับเป็นคน เขาเรียกว่าจำหน่ายเสียด้วยซ้ำที่เราเคยทราบข่าวมาว่ามีพี่น้องมุสลิมของเรานะครับหลายท่านที่ พัวพันหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การจำหน่ายสลากกินแบ่งพวกนี้ ก็ตั้งใจจะคุยเรื่องพวกนี้นะครับเพื่อให้พวกเราได้มีทางออกนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อความศรัทธาของเราที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเนี่ยสร้างเราขึ้นมาแล้วพระองค์ทรงกำหนดนะครับว่าทุกชีวิตเนี่ยต้องมีริสกีต้องมีรายได้มีปัจจัยดำรงชีพแล้วสามารถที่จะดำรงชีพเลี้ยงชีพของตัวเองจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิตคนหนึ่งคนใดของเรานะครับจะไม่เสียชีวิตจะไม่ล้มตายจนกว่าเราจะใช้ริสกีของเราจนกระทั่งครบหมดแล้วนั่นแหละที่เราถึงจะเสียชีวิตฉะนั้นเราต้องมั่นใจนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงกำหนดริสกีให้กับเรา นะครับแล้วก็ต้องเป็นริสกีที่ฮาลาลด้วยเราอย่าไปโยนความผิดให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงลำเอียงพระองค์ทรง เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ให้ความเป็นธรรมให้คนอื่นรวยกว่าให้คนอื่นโชคดีกว่ามีอันจะกินกว่านะครับแล้วก็มาลำเอียงกับเรานะครับเลือกปฏิบัติไม่ให้ความเสมอภาคให้เราจนให้เราไม่มีรายได้ต่างๆนานาคำพูดพวกนี้เป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราพูดไม่ได้ตำหนิอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้นะครับฉะนั้นตั้งใจจะคุยกับพี่น้องเรื่องนี้นะครับโดยการอัญเชิญอายะห์กุรอานนะครับอายะห์เมื่อสักครู่ในตอนต้นของบทคุตบะห์นะครับซึ่งอยู่ในซูเราะห์อัลกอซัสอายะห์ลำดับที่เจ็ดสิบ บเจ็ด นะครับใจความโดยสรุปของอายะห์ก็คือนะครับอัลลอฮ์บอกว่าอิบตะกีฟีมาอาตากัลลอฮุดดารัลอาคิเราะห์เชิญพวกท่านทั้งหลายนะครับบอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราเนี่ยแหละครับบอกว่าเชิญท่านตามอัธยาศัยเลยอัลลอฮ์ไม่ได้ปิดกั้นนะครับอัลลอฮ์ไม่ได้หวงไม่ได้สงวนว่าคนที่เป็นมุสลิมจะต้อง ไม่ประกอบอาชีพหรือว่าสละโลกนะครับละทิ้งเรื่องของการทำมาหากินอันนี้ไม่ได้มีในคำสอนของศาสนาอิสลามถึงแม้ว่าสังคมอื่นหรือความเข้าใจอื่นอื่นนะครับวัฒนธรรมของต่างศาสนิกบางบางกลุ่มบางบางศาสนาเขาอาจจะสอนนะครับว่าเราจะต้องเป็นที่พึ่งของตัวเองนะครับจะต้องไม่ไปรบกวนคนอื่นอันนี้เป็นคติธรรมที่ดีแต่ว่าอิสลามก็สอนให้เราทำมาหากินอิสลามสอนให้เราประกอบอาชีพอัลลอฮ์บอกกับนบีนะครับบอกว่าเชิญท่าน เสาะหาแสวงหาฟีมาอาตากัลลอฮุดดารัลอาคิเราะห์ในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงมอบประทานให้กับเจ้าเนี่ยให้เจ้าเสาะหาในสิ่งที่เป็นความนะครับความสุขที่แท้จริงนั่นก็คือความยั่งยืนความสถาพรในโลกหน้าในวันอาคิเราะห์แต่วะลาตันซะนซีบะกะมินัดดุนยาในส่วนที่เป็นรายได้นะครับเป็นส่วนที่เจ้าควรจะได้ควรจะเสวยสุขกันอย่างเต็มที่ในดุนยานี้เจ้าก็ต้องไม่ลืมฉะนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเรานะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านเป็นนักการศาสนา นะครับนักการศาสนาอัลลอฮ์ทรงแต่งตั้งท่านมาเนี่ยนะครับมาสอนเรานะสอนเรื่องศาสนาแต่ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีในการประสบความสำเร็จในเรื่องของการประกอบอาชีพ ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับให้กับเราในเรื่องของการประสบความสำเร็จในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของสังคมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยล้มเหลวในเรื่องหนึ่งเรื่องใดเลยแม้แต่เรื่องเดียวฉะนั้นเราจึงมีตัวอย่างมีไอดอลให้เราเห็นนะครับว่าคนที่เราสมควรจะปลื้มคนคนที่สมควรจะเอาเยี่ยงเอาอย่างที่ดีก็คือท่านศาสดามุฮัมมัดหรือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั่นเองนะครับเอาละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประสบความสำเร็จในการประกาศศาสนาในการเผยแพร่ศาสนาดะวะห์อิสลามของท่าน แต่ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของการทำมาหากินจริงอยู่นะครับเราเคยฟังว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับท่านลำบากท่านไม่มีจะกินนั่นไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ให้กับท่านนะครับแต่ท่านเลือกแบบนั้นในช่วงแรกที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับโตเป็นหนุ่มขึ้นมาเนี่ยท่านประกอบอาชีพนอกจากอาชีพรับจ้างในตอนเด็กแล้วนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านยังเป็นพ่อค้าที่ประสบความสำเร็จเป็นพ่อค้าวานิชนะครับนำสินค้าขึ้นล่องนะครับนะครับทั้งชามนะครับและมาที่ยามันทางตอนใต้ประสบความสำเร็จจนกระทั่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแนะนำและสอนเทคนิคการซื้อขายนะครับการทำธุรกิจ ต่างๆให้กับบรรดาซอฮาบะห์ชี้ช่องทางรวยให้กับบรรดาซอฮาบะห์ซอฮาบะห์หลายคนจึงประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีฐานะมีอันจะกินเนื่องจากคำแนะนำของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอซูลแนะนำพี่น้องทราบไหมครับว่าอาชีพที่ทำให้คนประสบความสำเร็จและมีความมั่นคงทางฐานะ มากที่สุดอาชีพธุรกิจการค้านี่แหละครับ นะครับหลายคนที่เราเห็นเป็นเฒ่าแก่เพราะเริ่มต้นจากการซื้อขายแล้วก็ขยายขยายกิจการขยายธุรกิจไปเรื่อยๆนะครับอย่างพี่น้องทราบข่าวใช่ไหมครับที่พี่น้องมุสลิมท่านหนึ่งที่จังหวัดสงขลาที่นะครับเกิดอัคคีภัยขึ้นกับธุรกิจ จำหน่ายเฟอร์นิเจอร์นะครับนะครับก็เริ่มต้นมาจากบุคคลธรรมดาเนี่ยแหละครับแต่ด้วยความที่ว่ามีศาสนามีธรรมะมีศีลธรรมในการปฏิบัติตัวในการวางตัวแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความขยันขันแข็งในการประกอบอาชีพซื้อขายข้าวของซื้อขายเฟอร์นิเจอร์นะครับเริ่มต้นจากขายไม้ขายนะครับของเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งร่ำรวยวันที่เกิดอัคคีภัยนะครับสูญเสียทรัพย์สินไปแปดสิบล้านรวยมากๆนะครับพี่น้องทราบไหมครับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านแนะนำอาชีพเนี่ยนะครับเราเองเราอยู่ในชุมชนอยู่ในสังคมแบบนี้ถ้าเราสามารถที่จะเลือกอาชีพที่จะสร้างความมั่นคงให้กับเราได้เลือกเลยครับไม่ผิดหลักการศาสนาไม่บาปด้วย รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าติสอะตุอาชาริริซกเศษเก้าส่วนสิบของริสกีเศษเก้าส่วนสิบของริสกีถ้าอัลลอฮ์ตักดีรประสงค์ให้ในในดุนยานี้มีริสกีอยู่สิบส่วนอัลลอฮ์แบ่งให้อยู่ในการค้าเนี่ยเก้าส่วนเหลืออีกส่วนหนึ่งไปแบ่งกันเอาเองในอาชีพอื่น อาชีพอาชีพเกษตรกรรมอาชีพ อะไรก็แล้วแต่เอาไปแบ่งกันอีกส่วนหนึ่งที่เหลือแต่เก้าส่วนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อะไรครับ ให้อยู่ในเรื่องของการค้าฉะนั้นคนที่เขาจับเรื่องการค้าถูกทางถูกช่องนะครับเขาเป็นเฒ่าแก่เป็นเจ้าสัวกันไปหมดเขามีความร่ำรวยแต่ถ้าเราไม่มีนะครับค้าขายโดยไม่มีความไม่มีเรื่องของศีลธรรมไม่มีเรื่องของจรรยาบรรณเข้ามากำกับดูแลเรื่องของการทำมาหากินของเราการประกอบอาชีพของเราก็แน่นอนแล้วครับก็ต้องไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยไปข้องเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆที่มันผิดศีลธรรมผิดหลักการศาสนาในที่สุดนะครับมันก็อาจจะประสบความล้มเหลวหรือล่มจมในที่สุดได้เพราะขาดเรื่องของจรรยาบรรณขาดเรื่องของศีลธรรมอันนี้เป็นเรื่องเรื่องอะไรครับเรื่องชีวิตปกติที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านบอกนะครับแล้วก็ท่านก็ทำให้ดูฉะนั้นตลอดระยะเวลาเนี่ยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่ท่านวางมือในเรื่องของการค้าขายเรื่องของการประกอบอาชีพและได้รับการแต่งตั้งนะครับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทำหน้าที่เป็นรอซูลเป็นศาสนทูตนะครับท่านก็นะครับมามามาทุ่มเทในการประกอบหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นศาสนทูตแต่ว่าท่านก็ยังส่งเสริมซอฮาบะห์โดยเฉพาะหลังจากที่มาอยู่ที่เมืองมะดีนะห์แล้วนะครับท่านยังแนะนำซอฮาบะห์คนนั้นคนนี้ให้ไปประกอบอาชีพนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่นะครับสอดคล้องกับอายะห์อัลกุรอานอายะห์นี้ที่อัลลอฮ์บอกว่าวะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยา ดุนยานี้ท่านก็ต้องพยายามนะครับอย่าทิ้งดุนยาอย่าสละโลกนะครับอย่าสละโลกฉะนั้นมุสลิมต้องมีอาชีพมุสลิมต้องมีรายได้ในการที่จะนำมาเลี้ยงดูครอบครัวและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนที่อยู่ในปกครองของเราเนี่ยต้องเลี้ยงดูให้ให้สมเกียรติด้วยนะครับต่อมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะอัฮซินกะมาอัฮซะนัลลอฮุอิลัยกะ และหน้าที่ของท่านอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องปฏิบัติดีกับคนอื่นด้วยเหมือนกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ปฏิบัติดีกับท่าน ในเมื่อเรานะครับได้รับโอกาสได้รับได้รับวาสนามากกว่าคนอื่นเขามีริสกีมีอันจะกินมีรายได้มากกว่าคนอื่นเขาหน้าที่ของเราก็คือต้องแบ่งปันนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าส่งต่อในสิ่งที่เป็นน้ำใจตรงนี้หรือน้ำพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีกับเรามากกว่าคนอื่นให้ถึงมือคนอื่นโดยเฉพาะคนที่ขาดโอกาสหรือด้อยโอกาสมากกว่าเราในเมื่อเรามีโอกาสต้องส่งต่อนะครับในเรื่องของริสกีตรงนี้ที่เรามีอยู่โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ลำเอียงนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงแค่ขอแบ่งจากเราไปให้คนที่จนกว่าเรานะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นส่วนที่เป็นซอดาเกาะห์ทานอาสาก็เชิญตามอัธยาศัยใครจะบริจาควันศุกร์ใครจะบริจาควันไหนนะครับตามอัธยาศัยแต่ไปแต่หนึ่งปีเนี่ยขอแค่ครั้งเดียวไม่ได้ขอเยอะเลยปีละหนึ่งครั้งแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงนะครับประทานน้ำพระทัยของพระองค์ให้กับเรานะครับตลอดทั้งปีแต่เวลาจะขอคืนจากเรานะครับไม่ได้ขอตั้งไม่ได้ขอนอกเหนือจากนั้นนะขอจากสิ่งที่พระองค์ทรงให้ซึ่งมันเป็นต้นทุนของพระองค์ที่ให้กับเราขอคืนจากเราแต่ไม่ได้เอาไปเองพระองค์ไม่ได้เอาเองแต่พระองค์เอาไปให้ญาติพี่น้องของเราคนที่มีสิทธิ์รับรับซะกาตรับความช่วยเหลือ นี่คือสิทธิประโยชน์ของอะไรของคนจนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โดยอาศัยอะไรครับโดยอาศัยน้ำใจที่ที่ที่เรามีนะครับได้มาจากน้ำพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเราก็ต้องไม่เสียใจไม่เสียดายเพราะอะไรครับอะฮซินกะมาอะฮซะนัลลอฮ์อัลลอฮ์ทำดีกับเราเราก็ต้องเอาความดีที่อัลลอฮ์แบ่งปันให้เรามอบให้กับเรานะครับไปแบ่งให้กับบุคคลอื่นเช่นเดียวกันนะครับวะลาตับกิลฟาซาดแต่เจ้าอย่า นะครับอย่าสร้างความอย่าบั่นทอนนะครับ ความดีต่างๆทำลายความ ความดีต่างๆเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงไม่โปรดเลยในการที่จะสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินบนปฐพีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นภารกิจเป็นพันธกิจนะครับที่เราจะต้องสำนึกอยู่เสมอว่านะครับวันนี้เราลืมตาอ้าปากได้แล้วเรามีฐานะมีอันจะกินนะครับเพียงแค่ถ้าเรามีสำนึกตรงนี้นะครับสังคมของเราจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยวันนี้เรามีรถยนต์ขับ นะครับเราขับมามัสยิดนี่แหละแต่ถ้าเราแวะรับคนข้างทางที่เขาจะเดินมามัสยิดเหมือนกับเราเนี่ยนะครับไม่ต้องปล่อยให้เขาเดินแต่เรียกเขาขึ้นรถมากับเรารถของเรามีบารอกะห์แล้วเรามีมอเตอร์ไซค์นะครับเราจะขับมามัสยิดเนี่ยหรือจะขับไปตลาดขับไปทำงานตรงไหนก็แล้วแต่ข้างทางมีพี่น้องมุสลิมหรือคนยากคนจนที่เราพอจะแบ่งปันน้ำใจแบ่งปันโอกาสตรงนี้ให้กับเขาให้เขาขึ้นนั่งซ้อนท้ายไปกับเราหรือเขานั่งขึ้นนั่งรถนะครับแอร์เย็นๆไปกับเราเนี่ยผมเชื่อนะครับว่ามันจะทำให้เกิดสิ่งที่เป็นความดีขึ้นในสังคมอีกเยอะแยะหลายประการเลยแต่เราไม่ค่อยได้นึกถึงตรงนี้นะครับปล่อยให้คนจนเดินไปนะครับแล้วเราก็ขับรถผ่านไปเฉยๆบางคนถึงขั้นกระหยิ่มยิ้มย่องเออเรามีรถขับคนอื่นไม่มีขับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำเกิดช่องว่างนะครับในสังคมฉะนั้น รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแนะนำกับพวกเราว่าถ้าเราอยากที่จะให้นะครับเรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะครับดียิ่งยิ่งขึ้นนะนะเราต้องทำความดีกับบุคคลอื่นยิ่งเราทำความดีแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยิ่งประทานความเมตตาของพระองค์ให้กับเรามากยิ่งขึ้นเพราะถือว่าเราเนี่ยนะครับไม่ได้ พูดพูดแบบภาษาชาวบ้านเขาเรียกไม่ใช่งัวลืมตีน นี่พูดแบบภาษาชาวบ้านนะนะก็คือไม่ลืมน้ำพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เนรคุณพระองค์พี่น้องจำไว้เลยนะครับยิ่งถ้าเรานะครับจดจำ บุญคุณของอัลลอฮ์ได้มากเท่าไหร่ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆแล้วพระองค์จะทรงยิ่งชดเชยและมอบความเมตตานั้นให้กับเรามากยิ่งยิ่งขึ้นนี่คือคำสัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาละอินชะกะรตุมละอาซีดันนะกุมยิ่งพวกท่านทั้งหลาย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของอัลลอฮ์มากเท่าไหร่ นะครับตอบแทนในความเมตตาของอัลลอฮ์มากเท่าไหร่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงจะทรงทรงยิ่งปูนความเมตตาเพิ่มความเมตตาให้กับพวกท่านมากยิ่งยิ่งขึ้น ฉะนั้นคนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงชุบเลี้ยงแล้วเนี่ยนะครับพระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งเป็นอันขาดในเมื่อพระองค์ทรงเมตตาเขานะครับแล้วก็ให้ความความเมตตาเป็นกรณีพิเศษแล้วเขาไม่ลืมเขายังสำนึกในความเมตตาของของพระองค์อยู่พระองค์ก็จะทรงให้ความเมตตากับเขาอย่างต่อเนื่องเหมือนกับเรานี่แหละครับเหมือนกับเรานี่ถ้าเราชุบเลี้ยงใครไว้สักคนหนึ่งนะครับชุบเลี้ยงใครไว้สักคนหนึ่งให้อยู่กินบ้านเรานอนบ้านเรานะครับใช้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในบ้านเราเนี่ยแล้วมันก็กตัญญูรู้คุณกับเรานะเราก็จะส่งเสริมมันไปเรื่อยๆรับเด็กกำพร้ารับเด็กยากจนมาเลี้ยงเอาไว้ที่บ้านนะครับเราก็ส่งเสียนะครับเรียนตั้งแต่ตัวเล็กๆจนกระทั่งประถมมัธยมเออมันยิ่งเรียนมันยิ่งดียิ่งเรียนมันยิ่งช่วยยิ่งเรียนมันไม่ไม่ลำเลิกบุญคุณกับเราไม่เนรคุณกับเราเราก็ส่งเสียให้มันเรียนจนกระทั่งตกแต่งให้มันให้มันมีครอบครัวให้มันมีบ้านปลูกบ้านให้มันอยู่ใกล้ๆจะได้ฝากผีฝากไข้กับมันได้นี่คือสิ่งที่เป็นความรู้สึกของเราเองใช่ไหมครับเราเราอะไรครับเราได้รับ สิ่งที่ดีตอบแทนกลับมาแบบนี้แต่อัลลอฮ์ไม่ได้แคร์ตรงนี้หรอกครับอัลลอฮ์ไม่ได้สนหรอกแต่อัลลอฮ์ต้องการที่จะสอบบ่าวของพระองค์ว่าเวลาให้มันไปแล้วเนี่ยมันเหิมเกริมขึ้นหรือเปล่านะครับมันอหังกาขึ้นมากยิ่งกว่าเกินเดิมหรือเปล่าถ้ายิ่งอหังกายิ่งเหิมเกริมมากยิ่งขึ้นอัลลอฮ์ก็ลด แต่ถ้าใครกตัญญูรู้คุณใช้ริสกีใช้เนียมะของพระองค์นะครับใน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 การในการแสดงถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพระองค์พระองค์ก็จะยิ่งทรงอะไรครับประทานความจำเริญให้เขามากยิ่งยิ่งขึ้น นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเราสัมผัสได้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของเราหลายๆคนที่เขาทำมาหากินยิ่งเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ในการงานของเขาเป็นเพราะอะไรครับเป็นเขาเพราะบริจาคเป็นเพราะเข้าช่วยเหลือเป็นเพราะเข้านู้นเข้านี่เดี๋ยวทำบุญตรงนั้นเดี๋ยวบริจาคตรงนี้เดี๋ยวช่วยที่นั่นนะครับตรงไหนมีเด็กกำพร้าตรงไหนมีคนยากจนตรงไหนมีแม่ไม้เขายื่นมือช่วยอัลลอฮ์ก็ยิงให้เขานี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเห็นแต่กับเรานะกับแต่กับเรานะเอ๊ะทำไมเราถึงไม่ไม่โชคดีเหมือนเหมือนคนนั้นเดี๋ยวคนนั้นได้ไอ้นี่เดี๋ยวคนนี้ได้เออนั่นไอ้นั่นพี่น้องลองคิดคิดดูนะครับหรือลองมองดูตัวตัวเราเองนะเวลาเราจะบริจาคเราจะควักสตังค์ใส่ตู้บริจาคของมัสยิดหรือจะให้กำพร้าให้หญิงม่ายให้คนยากคนจนนะเราให้แล้วเราเสียดายไม่อยากให้ ไม่อยากให้คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกเสียดาย เสียดายกับอัลลอฮ์ เสียดายกับอัลลอฮ์กลัวว่าให้ไปในทางของอัลลอฮ์แล้วจะไม่ได้คืน นี่ความรู้สึกของคนส่วนใหญ่อัลลอฮ์ก็เลยไม่ให้คืน แต่ถ้าเราคิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทางที่เป็นบวกอัลลอฮ์สัญญากับเราว่าถ้าเราให้หนึ่งเดี๋ยวอัลลอฮ์จะให้เจ็ดสิบเราให้หนึ่งอัลลอฮ์จะให้คูณเป็นเท่านั้นเท่านี้เรามั่นใจกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะให้กับเราแบบนั้น ฉะนั้นนะครับฝากกับพี่น้องนะครับต่อไปนี้เรื่องของฐานะเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่โชคอยู่ที่ลาภแต่มันอยู่ที่การที่เราทำตัวของเราเองเราทำในสิ่งที่เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบให้เต็มที่นะครับหน้าที่ของเราหน้าที่เป็นผู้นำครอบครัวต้องเลี้ยงดูต้องรับผิดชอบครอบครัวทำให้ดีที่สุดและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงประทานริสกีให้กับพี่กับน้องของเราก็เช่นเดียวกันนะครับเราอย่าหวงนะครับเราอย่ารู้สึก เสียดายนะครับไปมาหาสู่เจริญสัมพันธไมตรีมันเป็นลู่ทางเป็นช่องทางในการเพิ่มพูนริสกีของเราทั้งหมดเลย นะอย่างหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทหนึ่งรอซูลบอกว่ามันอะฮับบะอายุบซะตะละฮูฟีริสกีฮิ ต่อไปนี้นะถ้าใครอยากได้มีริสกีเยอะๆทำมาหากินนะครับรุ่งเรืองค้าขายก็ประสบความสำเร็จวะยุนซะอะละฮูฟีอะซะริแล้วก็มีอายุยืนไม่เจ็บไข้ได้ป่วยรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเทคนิคเอาไว้บอกนะครับบอกความลับเอาไว้เป็นปริศนานะครับรอซูลบอกทำง่ายนิดเดียวเองนะครับไม่รู้ไม่ทำยังไงครับฟัลยาซิลรอฮิมะฮูต่อไปนี้นะครับให้คบหาไปมาหาสู่กับญาติกับพี่กับน้อง พี่น้องครับเวลาเราไปหาใครนะนะไปหรือหรือไปเยี่ยมใครก็แล้วแต่พี่ป้าน้าอาของเราโดยเฉพาะคนที่เขารักเราและปรารถนาดีหวังดีกับเรานะดูอาของเขานี่คือสิ่งที่เราหวังมากที่สุดเลย พี่น้องครับ เรามีนะนะเรามีสตังค์แบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยก็แล้วแต่เวลาเราส่งส่งส่งสตังค์ให้คนอื่นบริจาคให้คนอื่นนะ เราไม่ต้องการคำขอบคุณใช่ไหมครับสำหรับคนที่ทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่เราต้องการอะไรเราต้องการดูอาดีๆจากคนอื่น แค่ยะซากุมุลลอฮุคอยรอนขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีให้กับท่านอัฮซานัลลอฮุอิไลกะแค่นี้นะครับขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีให้กับเรา ถ้าอัลลอฮ์รับดูอาของคนคนยากคนจนคนนั้นนะให้อัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับเรานะครับมันคุ้มค่ามากกว่าแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันที่เราส่งเรามอบให้กับเขาเสียอีก ฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องใกล้ๆตัวเรานะครับแต่ถ้าเรารู้จักที่จะ นำมาประยุกต์ใช้นะครับให้เกิดเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นเรื่องที่ดีเป็นประโยชน์กับตัวเราเองเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับต่อไปนี้เราจะไม่รู้สึกบ่นไม่รู้สึกว่าเราจะต้อง อึดอัดเหนื่อยหน่ายกับเรื่องของรายได้รายจ่ายอะไรเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงทดแทนสิ่งที่เป็นบารอกะห์เป็นความดีให้ นะครับคบคนดีคนดีเนี่ยช่วยทำให้เรามีบารอกัตเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับอย่างในหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลือกนะครับสอนเราใครคบคนเช่นไหนย่อมเป็นคนเช่นนั้นเราคบคนที่เขาขยันขันแข็งทำมาหากินมันก็จะช่วยเราให้มีกำลังใจมีช่องทางนะครับในการที่เราจะทำเหมือนกับเขาหรือทำไปพร้อมๆกับเขามันก็ได้โอกาสนะครับหรือหรือชีวิตความเป็นอยู่ของเราเนี่ยนะครับถ้าเราเลือกที่จะคบหากินอยู่กับคนดีๆนะครับไปมาหาสู่กับคนดีๆมันเกิดเป็นผลดีเป็นความดีขึ้นกับตัวเราแค่กินข้าวแค่กินข้าวนะครับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ลาตุซอฮิบอิลลามุมินัน ต่อไปนี้นะเวลาจะเลือกคบหาใครนะเลือกคบคนที่เป็นมุมินเหมือนกับท่านเพราะเขาจะชวนจะเตือนท่านทำแต่เรื่องที่ดีเท่านั้น นะครับจะทำอาชีพเขาก็เตือนชวนเราทำอาชีพที่ดีที่ฮาลาลที่มีประโยชน์ แต่ถ้าคนไม่ดีเดี๋ยวมันก็ชวนเราซื้อหวยชวนเราเล่น ตีไก่การพนันมันก็ชวนเราเรื่องพวกนี้ของไม่ดีแต่ถ้าคนดีล่ะเขาจะเตือนเขาจะให้โอกาสบอกโอกาสที่ดีกับเรา วะลายะกุลตออามะกะอิลลาตะกียุนแล้วอย่าไปเอาคนไม่ดีคนที่ไม่ได้กลัวอัลลอฮ์นะมานั่งนั่งกินข้าวปนกับเรานะ เพราะอะไรครับเขากินข้าวเขาก็ไม่มีบิสมิลลาห์ไม่ได้มีพระนามของอัลลอฮ์กินข้าวเสร็จเขาก็ไม่ได้ขอบคุณอัลลอฮ์เขาไม่ได้ขอดุอาให้เราเลยมากินข้าวบ้านเราข้าวหมดเป็นจานๆนะครับแต่ไม่ได้มีดุอาให้เราเลยแม้แต่ต้นหนึ่งทีนี้ต่อไปนี้ใครจะชวนใครมากินบุญเออเออมาทานอาหารกับเรา ร่วมวงกับเราดูคนที่เวลาเขา ทานอาหารเราแล้วเขาดุอาให้เราเขาขอบคุณเราขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เกิดเป็นความดีกับพวกเราสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเปลี่ยนครอบครัวของเราเปลี่ยนชีวิตของเราได้ทั้งหมดเลยนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปอาศัยโง่เฮงไปอาศัยฮวงจุ้ยอีกต่อไปแล้วนะครับเราเป็นผู้ศรัทธาเราไม่เชื่อเรื่องพวกนี้โดยสิ้นเชิงอยู่แล้วแต่มีพี่น้องของเราอีกจำนวนไม่ใช่น้อยพอค้าขายไม่เจริญร้านร้านลูกค้าไม่มีลูกค้าไม่เข้าก็เอานางกวักมาตั้งเอาสติ๊กเกอร์ไอ้นั่นไอ้นี่มาแปะเอา แม้กระทั่งบางทีเอาสไตล์อิสลามเอาอายะห์กุรอานเอานู่นเอานี่ด้วยความเชื่อว่าเป็นวัตถุมงคลถ้าแขวนแล้วลูกค้าจะเข้าแต่ไม่เคยมีบิสมิลลาห์หัวก็ไม่คุมไม่มีอะไรที่จะสะท้อนซึ่งความเป็นอิสลามให้ลูกค้ามุสลิมเข้าร้านเราเลยนะครับไม่มีเรื่องของตาฮาเราะห์เรื่องนายิสเรื่องเกลี้ยงเรื่องสกปรกไม่ได้สนไม่ได้มีเลยแต่จะมีอะไรมีโลโก้อิสลามมีรูปกะบะห์รูปนนรูปนี่มาแขวนเป็นเป็นเป็นตะนอเป็นแม่เฉยๆไปรู้ว่าเป็นร้านอิสลามไม่เคยสลามกับลูกค้าถามว่าลูกค้าจะเข้าไหมครับ นั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เป็นเป็นเป็นเทคนิคเป็นวิธีการที่เราจะได้เรียนรู้จากอัลอิสลามจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านชนะใจนะครับคนรอบข้างของท่านอย่างไรนะครับก่อนที่ท่านจะมาประกาศศาสนาอิสลามมาดะวะอิสลามรอซูลชนะใจคนมักกะฮ์มาทั้งหมดแล้วด้วยความดีที่ท่านมีฉะนั้นรอซูลจึงประสบความสำเร็จในทุกมิติในทุกด้านก็ฝากเป็นบทเรียนกับพี่น้องนะครับเรามีไอดอลของเราก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนที่เราปลื้มและคนที่เราคิดว่าเราจะเอาเยี่ยงอย่างที่ดีจากท่านน้อมนำเอาสิ่งที่เป็นศีลธรรมความดีต่างๆที่รอซูลทำไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างพวกนี้นะครับเอามาปรับใช้ให้เข้ากับการดำเนินชีวิตของพวกเราทุกมิติเลยรอซูลเคยเป็นพ่อค้าเราก็ดูสิครับรอซูลขายของแบบไหนรอซูลเคยเป็นนักการศาสนารอซูลทำงานศาสนาแบบไหนรอซูลเป็นคนมีครอบครัวแต่ท่านท่านไม่ใช่นักรักไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่อะไรเสเพลหรือเป็นเป็นคนเจ้าชู้เปล่าแต่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประสบความสำเร็จทั้งๆที่ท่านมีครอบครัวตั้งหลายครอบครัวนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราปลื้มนะครับและอยากจะให้พี่น้องได้ย้อนกลับไปดูถึงเกียรติประวัติอันดีสิ่งดีๆที่เป็นสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วน้อมนำสู่ความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องฝากเป็นบทเรียนไว้เพียงเท่านี้อะกูลุฮาซัลกอละวัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.